ข่อยว่าแล้วสิออกมารูปแบบนี้ ชิงตัดหน้าแล้วพี่น้อง บอกว่าบ่กลับละเด้อยโสน่ะ เพราะว่าลูกๆบ่อยากกลับแล้ว เป็นจังใด เสียข่อยละบ่บัดที่นี่นะ สรุปสุดท้ายบัดที่นี่ผู้ใดได้เปรียบผู้ใดเสียเปรียบแล้วบัดที่นี่ ชิงตัดหน้าจังใดคือจังเฮ็ดให้เจ้าของแบบอ่า คนคือจังบ่ใครสงสารปานใด เขาหันมาสงสารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่เด้บัดที่นี่ อุตส่าห์ว่าที่บ่องหันก็สิเก็บไว้ให้ลูก อ่าบ่องนี้ก็สิให้อยู่อาศัย เอาไปเอามาก็เลยแบบว่า บ้ากูว่าไปแล้ว ลูกกูว่าไปกูก็สิอยู่นี่ละอยู่กรุงเทพอ้าวก็ตามสบายเพิ่นสิอยู่กรุงเทพกับอยู่พัทยานะครับนะ ข้อยก็บอกแล้วว่าให้ขายให้ขายแต่ประกาศขายโลดแต่ว่า กะ อ่าคันเฮาประกาศก่อนเฮาก็เสียเปรียบเป็นบ่ล่ะ อันนี้บัดนี้เนี่ยเฮาได้เปรียบเด้ เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นบอกกันได้ว่าเพิ่นบ่กลับยโส ลูกเพิ่นก็บ่อยากกลับเพิ่นว่าจังซี่อ้าวนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สิมีข้ออ้างเอาในเมื่อมีไม่มีใครมาอยู่ผมก็จะขายนะครับ <laughs> เออสิขายได้บ่พูดโอ้มูลค่ามันก็มหาศาลเหลือเกิน ไหนสิบ้านไหนสิคาเฟ่โอ้ยจักล้านมื้อนี้พี่น้องเสียทั้งไหนสิไปซื้อเนาะบัดทีนี้เนาะก็อ้าวก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะ เพราะว่าเป็นหยังแพรวพราวเพิ่นออกมาเว้าแล้วเด้ บอกว่าลูกเพิ่นเนี่ยนะครับอ่าบ่ไอ้นี่แล้วนะบ่กลับยโสแล้วนะครับนะเพิ่นก็เลยว่าเอาบ่กลับยโสก็บ่เป็นหยังเฮาก็สิอยู่นี่ละไปไปมาๆอ่าพัทยากับไอ้ ปทุมนี่ละเพิ่นก็สินี่เพราะว่าเพิ่นโพสต์ไอ้บ้านอยู่พัทยานำอยู่เด้ เออเอาก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะลูกก็อยู่ในในการปกครองของเพิ่นการดูแลของเพิ่นเพิ่นมีสิทธิ์เต็มร้อยอยู่แล้วนะส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็บ่ได้มีสิทธิ์ในการดูแลลูกเต็มร้อยเพราะว่าเพิ่นเป็นแค่ส่งค่าเล่าเรียนแม่นบ่ล่ะเออส่งค่าเล่าเรียนส่งค่าไอ้เงินเดือนนะส่งประกันชีวิตนะนั่นแหละ กับก็บ่ได้ว่าดอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นของแพรวพราว นะผู้ใดก็ไปห้ามบ่ได้ดอกชั่วโมงนี้นะครับนะเพราะว่าต่างคนต่างแบบว่าแยกย้ายกันแล้ว เพิ่นก็บ่อยากกลับไป พ้อหม่องที่มันแบบว่ามี สิ่งที่แบบว่า อันอดีตนะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิอ่าก็ให้เพิ่นคิดเอาแล้วละว่าเพิ่นสิว่าจังได แต่สำหรับข่อยนี่ข่อยก็สิบอกคันเพิ่นชิงตัดหน้ามาจังซี่ข่อยก็สิขายเท่านั้นแล้วแม่นบ่ล่ะคันแม่นข่อยว่าคันแม่นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สิว่าจังไดแล้วก็แล้วของเพิ่นเพิ่นก็สิเก็บไว้ลูกเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นนะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นนะครับนะแล้วแต่นะครับนะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็สิตัดสินใจแน่ชัดแล้วละนะสำหรับแพรวพราวว่าเพิ่นบ่อยากกลับแล้วเพิ่นบ่อยากไอ้ บ่อยากไปอยู่แล้วบ่หั่นน่ะนะเพิ่นอยากอยู่ไอ้กทม นะอยากอยู่พัทยาไปจังซั่นนะครับนะเพิ่นไปพ้อหม่องที่ถูกใจแล้วนะ คันเพิ่นสิสร้างมันก็สิสร้างหม้องอื่นเอานะบ่หั่นมันก็บ่แม่นที่ของเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิฮู้โตอยู่หั่นละ นะหรือว่า โพสต์มาจังซี่มีนัยยะแบบใดนะก็แล้วแต่นะครับนะสำหรับข่อยเนี่ยข่อยก็มองแล้วว่าสิทธิ์ไผสิทธิ์มันนะความคิดไผความคิดมันนะครับนะส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็สิเห็นแล้วละแต่เพิ่นบ่ตอบโต้เดี๋ยวเพิ่นสิเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับนะ เพิ่นก็สิมาสร้างอาณาจักรในเมื่อบ่มีผู้ใดอยากไปอยู่ยโสเพิ่นก็มาสร้างอาณาจักรอยู่ไอ้ขอนแก่น แม่นหรอสร้างคนสร้างงานสร้างเงินนะครับนะสร้างอาณาจักรแม่นว่าล่ะเออนั่นแหละ เป็นใน เป็นการที่วางรากฐานไว้ที่ขอนแก่นแล้วบัดที่นี่เพิ่นบ่ไปไสแล้ว ว้ายขอนแก่นก็เป็นอูเขาอูน้ำเพิ่นละเด้แม่นบ่มันอยู่แล้วมันถึกโฉลกงานเขาปัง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 มีแต่งานเขาแม่นบ่ อ่าฮะนะ เอาแล้วแต่เพิ่นสิตัดสินใจเอาละสำหรับไอ้แพรวพราวสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็แล้วแต่สิตัดสินใจเอานะครับนะผู้ใดชิงไหวชิงพริบกันเอานะครับส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราบ่ชิงไหวชิงพริบกับผู้ใดดอกนะในเมื่อเพิ่นเว้ามาจังซี่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัดสินใจเอาว่าสิเอาจังได ว่าสิแบบสิขายหรือสิปล่อยไว้จังซั่นไว้ให้ลูกเพราะว่าลูกเพิ่นใหญ่ขึ้นมาผมก็บอกกันเด้อว่าใหญ่ขึ้นมาเขาก็บ่อยากไปแล้วยโสแม่นบ่ล่ะเออก็ในเมื่อแม่เพิ่นอยู่กรุงเทพแม่เพิ่นอยู่พัทยาแม่นบ่ล่ะพออยู่ขอนแก่นเขาสิไปเฮ็ดหยังยโสบัดทีนี้แม่นบ่ เออญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็บ่ใครถือกันปานใดเด้ออยู่ยโสบัดนี้ <laughs> ไปไปหาไผไปหาญาติพี่น้องบ่ไปหาป้าบ่ไปหาลุงหรือว่าไปหาผู้ใดอ่าญาติคุณอาคุณป้าคุณน้าคุณอาหรือว่าคุณอิหยังก็ว่าไปมันบ่มีหรอกเด้เพราะว่าก่อนนั่นน่ะมีการไอ้มีปัญหากันเรื่องไอ้ที่ดงที่ดินสมบัติพัสถานนั่นตอนนั้นน่ะก็สิมองหน้ากันบ่ติดแม่นบ่ล่ะเด็กน้อยสองคนเกิดมาในท่ามกลางที่แบบว่าตอนนี้ไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะญาติสนิทมิตรสหายตัดขาดกันมาหนึ่งมาเนิดนะเออนะเพิ่นก็บ่กลับไป ผมก็เลยแนะนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ที่แรกแล้วว่าขายบ่หั่นน่ะขายได้เท่าใดก็ขายเอาเงินไปสร้างอาณาจักรอยู่ขอนแก่นลูกเขาก็สิใหญ่ขึ้นมาเขาบ่อยากเขาบ่กลับมายโส อ่าคันเขากลับมายโสสิเที่ยวไปเที่ยวมาบ่สู่ไปสร้างอาณาจักรอยู่ขอนแก่นเฮ็ดบ้านไว้ให้ลูกลูกมาลูกมันใหญ่ขึ้นมาก็สิตัดสินใจเองแหละว่าสิอยู่ไส แม่นบ่ล่ะนะครับลูกสิมาอยู่ไอ้ขอนแก่นหรือสิอยู่ไอ้ ปทุมหรือสิอยู่พัทยามันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นของลูกนะ แต่ว่าตอนนี้ก็วางแผนดีๆเอากันแล้วกันนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใช้เงิน อ่าคันสิขายก็ใช้เวลาก็เขาก็ประกาศขายไปเรื่อยๆแล้วเตรียมมีคนมาสนใจแม่นบ่ เออนั่นแหละมันก็โอ้ยนะ มันก็บ่แน่เด้บ่ นะไปขอพรจากหลวงปู่หลวงพ่อไปประเทศขายได้อยู่ดื้อๆก็มีคนมาซื้อไปไปเฮ็ดเป็นสร้างเป็นอาณาจักรนะเออนะอาณาจักรเอียงก็ล่ะอ่า อาณาจักรแห่งความรัก <laughs> หรือว่าอาณาจักรยังก็ว่าไปโลดนะครับนะเออนะ ไปเบิ่งแบบว่าร่องร่องรอยแห่งการแบบว่าไอ้ เอออดีตที่เคยรักหวานชื่นบ่นะ มันบ่แม่นว่าหลังคนบอกว่ามันเป็นไอ้อาณาจักรมันบ่ดีแล้วมันแม่นดอกครับมันอาณาจักรมันดีอยู่มันก็อยู่ที่ทั้งคนสองคนนั่นแหละนะครับเออส่วนเพิ่นเพิ่นไอ้ชิงตัดหน้าแล้วนะชิงตัดหน้าแบบจังไดล่ะแบบว่าไอ้ เฮ็ดหักหน้านะหักหน้าผู้ใหญ่บ้านนะก็สิว่าไปก็บ่ฮู้ละหักหน้าจังไดแล้วนะ คนเขาก็บ่ได้มาสงสารปานใดเด้เออคนเขาก็หันไปสงสารผู้ใหญ่บ้านหมดแล้วบัดนี้โอ้ยเนาะเจ้านี่ วางแผนใหม่เด้อหาทีมวางแผนใหม่เด้ออ่าแพ้วพราวเจ้านี่ นะเจ้า กลับกลายเป็นว่าโพสต์อีหยังมาตอนนี้นี่ กลายเป็น ไอ้ความน่าสงสารหันกลับไปตกอยู่กับผู้ใหญ่บ้านเบิดอ่ะเออนะ เอาก็แล้วแต่ละวะนะครับเขาวางแผนมาแล้วเขาเว้ามาแล้วนะ เขาก็สิคิดดีละนะว่าสิเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ชีวิตเพิ่นชีวิตฉันฉันจูงเองแม่นบ่ล่ะเออขายครับ สนับสนุนให้ขายแล้วเขาประกาศมาจังซี่แล้วเขาหมายความว่าเขาบ่เอาแล้วอยากบริหารบริหารเองเลยอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเองเลยบ่กลับไปบ่ดูแลเดี๋ยวสิกลับไปขนของส่วนตัว <laughs> อีหยังอยู่บ่คันเนี่ยเขาก็สิขนของออกมาตัวเออนะ บ่มีการมาอารัมภบทแล้วนะนี่คือการตัดสินใจของเราเด้เออแพ้วพราวเราก็ตัดสินใจเด็ดขาดได้จุดปุดด้วยกันแหละเออต่างคนก็ต่างตัดสินใจเด็ดขาดแหละนะ นั่นแหละ ส่วนพยาบาลเราก็สิคิดจวนแล้วว่าสิเฮ็ดจังใดตอนนี้เราบ่ทันมีเวลา บ่ทันมีเวลามาอธิบงอธิบายนะฮอดมื้อนึงจักมื้อก่อนเราอาจสิมานั่งอธิบายว่าสิเฮ็ดจังใดกับหม่องนี้ดีนะเออเพราะว่ามันอยู่ไกลเด้อพี่น้อง การสิบริหารงานมันอยู่ไกลเกินไปมันอยู่พุ่นน่ะมันบ่พอสิได้เงินน่ะ จ้างคนไปเดือนนึงก็ตั้งหลายหมื่นแม่นบ่ล่ะเออหลายหมื่นเป็นแสนหรือเปล่าจ้างไปดูแลเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันเดือนนึงเดือนนึงก็บ่แม่นน้อยๆมันสิเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์บ่ แม่นบ่ล่ะ แล้วมันก็บ่มีอิหยังน่าสนใจเด้สิไปเบิ่งผู้ใดล่ะ สิไปเบิ่งไอ้ร่องรอยแห่งความรักบ่หรือว่าสิไปเบิ่งอดีตแห่งรักขมบ่มันบ่มีหยังน่าสนใจมันบ่ได้ไปถ่ายรูปกับผู้ใดมันบ่มีไอ้อินฟลูเอนเซอร์ มันบ่มีดารงดาราบ่มีนักร้องอยู่หั่นน่ะ ผู้ใดสิไปล่ะบัดทีนี้แม่นบ่ล่ะเนี่ยก็คิดเบิ่งส่ำนั้นแหละ นะ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ดอกว่าเด็กน้อยเขาเว้าอีหลีหรือเว้าหรือบ่เว้าแต่ว่าเด็กน้อยเขาก็เขาก็เป็นไปตามเด็กน้อยอะละนะเด็กน้อยตัวใหญ่ขึ้นมาก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าที่แน่ๆน่ะทางญาติของไอ้อีกฝั่งนึงอะน่ะ มันก็บ่ใครถือกันเด็กน้อยไปเด็กน้อยสิมีความสุขบ่จังซั่นแหละความคิดผมอะน่ะนะแม่นบ่ครับเออนะ เพราะว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเราก็มีความสุขเด้ อ่ารู้สึกว่าสิ in love อยู่เด้ตอนนี้เออกับน้องกับไอ้คุณลูกแก้วอะน่ะ แม่นบ่เออโอ้ยนะอีกทางนึงไอ้จักจังใดแล้วนะเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิรอนะรอความรักเออเอาก็แล้วแต่เพิ่นสิรอความรักจากผู้ใดหรือว่าสิมีคนมาจีบเพิ่นเอาเป็นสาวเนาะโสดอะเนาะเออโสดละดีจุดๆๆไผก็ได้จังซี่อ่าแต่ว่าเพิ่น เพิ่นเว้าออกมาจังซี่ความหมายก็คือว่าข่อยบ่เอาแล้วข่อยบ่สนใจแล้วผู้ใดสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดบ่หั่นน่ะนะฮะนะเอาตัดสินใจเอาเด้อพยาบาลเด้อพยาบาลฟินแลนด์นะว่าสิเอาแบบใด สำหรับข่อยก็ยุให้ขายแหละหลายๆคนบอกว่าเก็บไว้ให้เด็กเก็บไว้ให้เด็ก อันที่ข่อยเว้ามาอยู่นี่ข่อยมันเด็กน้อยมันกลับไปมันก็บ่มีญาติพี่น้อง เข้าใจบ่ครับกลับไปมันก็บ่มีญาติสนิทมิตรสหายแล้วพี่น้องกับ มันก็ อันเพิ่นมีปัญหากันมันก็บ่สิบ่ใครสนิทใจกันปานใดดอกแม่นบ่ล่ะเออเด็กน้อยเพิ่นก็สิตัดสินใจแม่เพิ่นอยู่ไสเด็กน้อยมันก็อยู่หั่นพ่ออยู่ไสก็อยากไปอยู่หั่นแหละนะอยู่ซื่อๆก็มาอ้างว้างลิ้นซึมอยู่ยโสจังซี่มันก็บ่แม่นแล้วแม่นบ่ล่ะมาได้เฮ็ดเซเวอยู่ไปทักทายผู้ใดได้แน่ล่ะบัดทีนี้ผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นไอ้ลุงป้านาอาบัดทีนี้แม่นบ่ครับนะเอานะก็แล้วแต่ละเรื่องหมู่นี้นะอืมเดี๋ยวข่อยก็เลียตวนพยาบาลฟินแลนด์แฮงๆตอนนี้จักเราเป็นจังไดล่ะตอนนี้นะ เออเอาขายเด้อพยาบาลฟินแลนด์ประกาศขายรถได้เท่าใดก็เอานะขอแต่ว่าไอ้ อย่าขาดทุนหลายก็พอ <laughs> เก็บไว้อีกยี่สิบสามสิบปีมีแต่มันสิหกไปนะ นะปวกก็สิเจาะแม่นบ่ล่ะส่วนเด็กน้อยมันสิใหญ่ก็อีกยี่สิบปีพุ่นน่ะ ส่วนมันสิบรรลุนิติภาวะส่วนมันสิเรียนจบปริญญาตรีก็ยี่สิบเอ็ดปียี่สิบเท่าไหร่ล่ะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองพุ่นน่ะเออประมาณพุ่นน่ะยี่สิบสองส่วนสิจบปริญญาตรีเอาเบิ่งเอากันเบิ่งกันเอาเองโลดนะครับนะอ่าผู้ใดชิงตัดหน้าไปผู้ใดลงมือก่อนได้ก่อนบ่